สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งครั้งแรก ครั้งที่สองนะคะของพวกเรานะคะ แต่ครั้งนี้มีความพร้อมกว่าครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวพาไปที่ ริเวอร์ อะไรคะ
วังหิน
วังหินริเวอร์นครนายกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าการกางเต็นท์ของพวกเรานะคะ จะทุลักทุเลแค่ไหนนะคะ
นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ เรามาถึงเกือบประมาณ1 ทุ่มนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนกลาง อันนี้คืออาหารมื้อแรกของเรานะคะ เป็นชาบูนะคะ หมูที่เราเตรียมไปว่ามีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะคะวัสกา กินแล้วเมากินแล้วคึกนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ตอนกลางเต็นท์มีฝนตกลงมานะคะทำให้ข้าวของกระจัดกระจายเละเทะแบบนี้นะคะ เรานอนใกล้น้ำเลยนะคะก้าวขาลงไว้สองก้าวก็เป็นน้ำเลยนะคะ อันนี้เรากำลังเตรียมไส้ลงไปต้มด้วยนะคะและก็คืออาหารมื้อแรกของเรา ต้มชาบูนั่นเองค่ะ ตอนนี้คือเวลา4 ทุ่มนะทุกคน มืดมาก แล้วก็มีดวงดาวเยอะมากเลยนะคะ แต่ละเต็นท์ก็เงียบเสียงกันหมดแล้วค่ะ พักผ่อนกันหมดแล้วนะคะ ดูดวงดาวอาจจะมองไม่เห็นนะคะทุกคน แล้วก็มีฝนตกมีน้ำค้างลงเสียงดังเชียวเดี๋ยวเช้ามาดูกันนะคะ ดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ2ห้องนะคะ อีก3ห้องเป็นธรรมดานะคะ ห้องน้ำนะคะก็เป็นชักโครกด้วยนะคะ สะอาดมากนะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ ก็มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะคะ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้ามีเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็สะอาดค่ะนี่เห็นไหมโถส้วมก็สะอาดนะคะ บรรยากาศภายนอกภายในห้องน้ำก็สะอาด เอานี่เราเองนะคะ อืดไปหน่อยนะคะ เห็นไหมอ่างน้ำนะคะ มีอยู่4อ่าง แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ2เครื่องเลยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นลานล้างชามของเรานะคะ นี่คือบริเวณรอบๆแคมป์นะคะ ยามเช้านะคะ น้ำค้างลงหนักมาก พื้นที่กว้างนะคะ ติดกับสวนคุณยายด้วยนะคะ นี่คือบริเวณนะคะ คนยังไม่เยอะนะคะ กลางได้ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะ ตอนเช้ามีกาแฟปาต้องโกโอวัลตินเลี้ยงด้วยนะคะ
ที่พักของเราอยู่ข้างล่าง ตรงนี้นะคะมีด้านล่างกับ ด้านบนนะคะ นี่คือลานทั้งหมด นี่ แต่ว่าฝั่งนู้นไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำ
น้ำมีทั้งคืนเลยนะคะ น้ำเย็นสบายใสสะอาดมากเลยนะคะ เมื่อคืนเราก็อาบน้ำตรงนี้นะคะ ใส่บิกินี่อาบน้ำนะคะ โดยที่ไม่ได้ไปห้องน้ำด้วยนะคะ ดึกๆน้ำมืดมาก น้ำเย็นสบายนะคะ น้ำเชี่ยวด้วยตรงกลางนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เราพักกัน2 คืนนะคะ วังหิน ริเวอร์ แคมปิ้ง นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย